คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เคก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะวันนี้เรามากันในเกม Wild Fireworks หรือว่าเกมเทศกาลดอกไม้ไฟนั่นเองนะคะเขาบอกว่า Y นะY ก็ต้องเยอะนะเกมเนี้ยเขาเน้น Y นะคะ Y ลงปุ๊บระเบิดตุ้มตามไปเลยอ่ะมาเจ๊ขวัญอยากเล่นแล้วนะคะไปเล่นกันเถอะทุกคน เจ๊ขวัญยังไม่เคยเล่นนะเกมเนี้ย ครั้งแรกในชีวิตเลย มาดูกันนะคะว่าจะปังหรือเปล่านะ วันนี้มากับทุนเยอะอยู่นะ 7,000 นิดนิดหน่อยๆนะยังไงอย่าว่าเธอเข้า scatter ตั้งแต่แรกไว้ยังไงอีก2ช่องมาลงมานะผมไม่ลงอะโหยมาขอช่องสุดท้ายลงให้เจ๊ลงเถอะไม่ลงอะทุกคนอะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไร มาไหลต่อไป ไหลต่อไม่รอแล้วนะยังไงขอเหอะดอกนี้ scatter ยังไม่เคยเห็นขอทีขอเหอะขอ อุ้ยไม่ลงอะดอกสุดท้ายขอมาโอมารุกกึยมารุกุกัก ไม่ลงอีกละ คาถาไปได้ผลนะ <laughs> โอเค วายยังแอบซ่อนอยู่นะคะวายยังแอบซ่อนโอ้โหดูต่อเนื่อง <laughs> โอ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เป็นเทศกาลดอกไม้ไฟนะมาดูกันว่าดอกไม้ไฟจะระเบิดตูมตามไหมมาอยู่75 บาทยังไงเจ ไม่เท่าไหร่นะ หรือว่าเขาจะไม่แตกข้างนอกนะรอ scatter ลงนะ ลงให้เจเหอะนะเจอยากรู้ว่ามันแตกข้างในหรือเปล่านะ ข้างนอกในแตกน้อยมากแม่ อย่าลืมนะเจ๊ขวัญลืมบอกไปนะ เพจรวมปอสล็อตนะคะค่าย PG Joker Mega วันนี้เขามีโปรโมชั่นนะ สำหรับค่ายเมกาสล็อตนะคะก็คือ เติม50รับ100แม่เจ้าโอ้ยเขามีหลายโปรนะทุกคนอย่าลืมไปยังไงลงเร็ว scatter แม่เจ้าลงจนได้10 ครั้งก็เอานะ มาดูกันนะว่าจะแตกหรือเปล่า ไปดูกันเลยดอกแรกก็ฟาวไปเลยมายังไง วายลงสวยงามล็อกแล้วล็อกแล้วหนึ่ง ยังไงดอกนี้สวยงาม900จ้าดอกน้อยๆแต่ซัดหนัก แม่เจ้าโอ้โหธรรมดาซะที่ไหนนะ กับเป็ด50 บาทรอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ไปดูกันเลย ยังล็อกอยู่โอ้โหล็อก2ช่องแล้วจ้าตึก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 โอ้โห990แม่เจ้ายังไงวายยังไม่หมดไหลต่อเนื่อง ถูกใจเจ๊ขวัญนะคะ เจ๊ขวัญถูกใจสิ่งนี้ 1,365 บาท ดอกนี้เด็ดนะ อ่ะ มีต่อไหม ยังเหลืออีกอยู่นะ5 ครั้ง อ่ะ ล็อกแล้วหนึ่งล็อกแล้วหนึ่ง จัดไป225สวยเหลือดอกเดียว อ่ะ ล็อกแล้ว2มาแล้ว มาช่วยชีวิตแล้ว600ดอกนี้ว่าไง มาเพิ่มอีก โอ้โห Wi-Fi work จริงๆนะคะ Wi เขาดีเหลือเกิน โอ้โห สวยล็อก2เลิศมันเลิศอ่ะทุกคน ไอ้ยาเกมนี้แตกดี ถูกใจเจ๊ ดอกสุดท้ายนะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ รับไป 4,110 บาท โอ้โหกำไรล้วนๆอ่ะ วันนี้นะได้กลับไปนะ 11,061 บาทนะ พอใจเจ๊ขวัญแล้วนะคะ อ่ะ ทุกคนอย่าลืมนะ ใครอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ